สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายมาเปิดน้องรับแสงแดดจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้อง ให้บันทึกอากาศจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะนั่น ต้นนี้ค่ะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแซงค่ะพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแซงค่ะพี่น้อง เปิดน้องรับอากาศค่ะพี่น้อง พันธุ์เนื้อเยื่อค่ะ บาฮีเหลือง เนื้อเยื่อแลบจากอังกฤษค่ะพี่น้อง ต้นไม้ผสมอยู่ประมาณ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะพี่น้อง ประมาณร้อยห้าสิบวันกระสุกค่ะพี่น้อง น้องๆกำลังเป็นสาวค่ะเบิ่งนี่ค่ะ โตเต็มที่แล้ว จักหน้อยเพิ่นกะสิสุกค่ะพี่น้อง สนใจทักได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเบิ่งลูกเพิ่นเนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ